ผ่อนพักผ่อนเยอะๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเล่นเกมกัน ตอนเช้าไม่แน่ใจว่าอาจจะได้ไปส่งไอ้ดิ้งไหม เพราะว่าคุณครูให้ไปแต่เช้าใช่ไหมลูก ไปงานเปิดบ้านเกษตรเหรอ
อืมบอกสิ
มอเกษตร กลัวว่าฝนจะตกอะค่ะ ถ้าเล่นเกมก็คงจะสาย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 ๆนะ ฟ้ามันฮ้องฮึมๆอยู่ตอนเนี้ย พี่เอลซี่ พี่ดิ้งเรียนอยู่ม.6 แล้วค่ะ เรียนอยู่ม.6 กำลังหาที่เรียนเลย ถ้าดิ้งได้เรียนที่สกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมเกษตรหรืออะไร ถ้าได้เรียนที่สกลน่ะ ก็จะดีมากๆเลย เพราะว่าแม่สาก็กะว่าจะไปอยู่ที่สกลปีหน้านะ ก็อยู่ด้วยกัน Open House เหรอ Open House ของใครนะ ดิ้ง อันนี้โทรศัพท์แม่นะ 10 ผืน จะมีคนเอาสีหวาน กับจัดให้สีสวย ใครเอาสีหวานนะ พี่พรทิพย์สีหวาน5 ผืน อันนี้หวานไหมอ่ะ <laughs> ชอบ แต่ว่ามันอาจจะไม่หวานนะ หวานไหมคะ อันนี้หวานไหม เราก็ชอบของเราเองอะนะ พี่รำไพหวัดดีค่ะ เนี่ย พี่จารุวรรณ น้องอะว่ามันหวานนะ สำหรับน้องนะ ขายผ้าผ่าน TikTok พี่เซน้องพี่ก็อยากขายเหมือนกัน แต่วางตะกร้ายังไงแล้วก็ ขายไม่เป็นอ่ะ พูดผิดนิดหน่อยมันก็จะตัดคนดูเราใช่ไหมดิ้ง
คนที่อายุไม่ถึงนั่นแหละ
รอ
เออ
ไม่ให้คนที่อายุไม่ถึงดู
ใช่คนที่อายุไม่ถึง18
เนาะ ตายแล้วมิน่าแล้วแม่เข้าไลฟ์คนอื่นไม่ได้เลย
<laughs>
<laughs> อายุยังไม่ถึง <laughs> อ๋อ ทำไมยายแตนโดนยกฟ้องเหรอพี่ ก็คือมันไม่มีใครเห็นเหตุการณ์กระทำต่อศพอะนะคะ หลักฐานที่เป็นหลักฐานของป้าแตนก็คือเส้นผมค่ะ มีแค่เส้นผมตกอยู่บนภูเขาที่อธิบายอะไรไม่ได้นะคะ ก็มีเส้นผมเขาตกอยู่บนภูเขาอะค่ะ นะ มีแค่เส้นผมตกอยู่บนภูเขา ที่ไม่มีพยานแวดล้อม พูดถึงหรืออธิบายอะไรได้ มีแค่เส้นผมตกอยู่บนภูเขาโดยที่มันไม่มีพยานแวดล้อมประกอบอะค่ะ หลักฐานชัดค่ะพี่แต่ว่ามันไม่มีพยานแวดล้อมประกอบ ไม่มีหลักฐานอื่นประกอบ ไม่มีอะไรมาเชื่อมโยงให้ เป็น จะเรียกว่าอะไรดีนะจะต้องใช้คำว่าอะไรดี ใช้ไม่ถูกอะเรียกไม่ถูกนะคะนะ คือ ตัวจำเลยอะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขึ้นไปบนภูเขา แต่ว่ามีเส้นผมเขาอยู่บนภูเขาทีเนี้ย ก็เลย ไลฟ์สดจ้าพี่หญิงเมาส์ นะคะ ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ มีเส้นผมตกอยู่บนเขา แต่ว่าเจ้าตัวเขาไม่ได้ขึ้นไป ทีนี้ในเมื่อไม่มีพยานแวดล้อมประกอบ เขาก็เลยหลุดนะคะ ไม่มีอะไรเชื่อมโยงประกอบ มีแต่เส้นผม ก็เลยหลุดไป เรื่องราวก็เป็นแบบนี้ อุ้ยสีม่วงสวยมากเลย TikTok เรื่องมากอ่ะ <laughs> เคยไลฟ์กับดิ้งตอนดิ้งไลฟ์ขายอะไรนะดิ้งตอนนั้นน่ะ
ขายกระโปรงยีนเหรอ
ขายกระโปรงยีนใช่ไหมลูก พูดราคาก็ไม่ได้ พูดแอปไลน์ก็ไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ดุ แล้ววางตะกร้าทำไม่เป็นต้องทำยังไงก็ไม่รู้ปักตะกร้า ดิ้งทำเป็นไหมล่ะ
ไม่รู้ว่าต้องเพิ่มตะกร้าในช่องแม่ยังไงแต่ว่าถ้าปักในไลน์ทำเป็น
หนอ
คือเราต้องไปสร้างตะกร้าของตัวเองก่อนอย่างแรกเลย
ปัก ค่ะพี่หญิงเมาส์ขอบคุณค่ะ น้องกัปตันหวัดดีค่ะ ไลฟ์เสื้อบ้างสิคะพี่ชนาการ ก็ไลฟ์อยู่ค่ะพี่เมื่อกี้เพิ่งมาแพ็คผ้าให้ลูกค้านี่แหละ <laughs> อยากดูเสื้อเหรอคะเดี๋ยวแม่สาให้ดู เสื้อเรามีไม่เยอะค่ะพี่มันจะมีเสื้อแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเสื้อปีกผีเสื้อเสื้อปีกค้างคาวนะคะ แบบนี้นะคะ เป็น free size ค่ะ ประมาณคนไซส์ L ไซส์ XL น่าจะใส่ได้นะคะ ใครที่ใส่เสื้อไซส์ XL น่าจะใส่ได้ แต่ว่าแม่สาเป็นคนไซส์ M นะ ใส่แล้วหลวมๆ เสื้อแบบนี้มีค่ะ สนใจทักได้นะคะ สนใจทักได้มีหลายตัวมีหลายสีนะคะ มีหลายสี สีนี้ก็มี แล้วก็จะเป็นแขนสั้นธรรมดาค่ะ เป็นงานแขนสั้นสีพาสเทล